สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับเย็นวันอาทิตย์ ที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ที่อริยฟาร์มทุ่งศรีอุดมนะครับ วันนี้เราถ่ายทำที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ คืออแปลงฝรั่งกิมจูนะครับ ที่ท่านกำลังเห็นเรากำลังฉีดพ่นพวก ฮอร์โมนทางใบนะครับ ที่เป็นอินทรีย์นะฮะ เพื่อที่จะบำรุงต้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกชุกไม่ได้บำรุงเลยนะครับ ความหวานก็จะจืดหน่อย นะครับ ส่วนความหวานเราจะใช้น้ำตัวนี้ครับ น้ำหมัก หลายๆอย่างแต่หลักๆก็มีน้ำพวกขี้ทงขี้เถ้าอะไรเงี้ยนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ที่นี่มั่นใจได้เลยว่าเราไม่มีสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สังเกตว่าที่ที่ตรง แปลงนี้ฮะยังมีหญ้าเดี๋ยวเราจะตัดหญ้าเราไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงนะฮะเพราะว่าเราเป็นอินทรีย์เราใส่ใจเรื่อง คุณภาพ นะครับ เนี่ยตอนนี้เรากำลังฉีดอยู่แล้วก็ เนี่ยฮะตัวที่ทำให้กรอบเราก็จะมีน้ำหมัก ให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้คือน้ำหมักขี้ม้ากับ เริ่มน้ำกากน้ำตาลหมดแล้วก่อนหน้านี้ขึ้นขาวแต่น้ำหนักขี้ม้ากับฝรั่งกลิ่นเปรี้ยวเลย กับฝรั่งขี้นกนะครับ ตัวนี้เพิ่มโบรอน นะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเย็นๆนะครับ ฝรั่งกรอบฝรั่งอร่อยต้องนึกถึง Arita Farm นะครับ เราใช้แบรนด์โลแบรนด์ผลไม้เราใช้คำว่า ดีฟรุตต้านะครับดีฟรุตต้านะครับ เดี๋ยวยังไงก็มา อัปเดตให้เพื่อนๆดูดูครับ ฝรั่งที่ท่านเห็นอยู่นี้อายุก็ประมาณหนึ่งปี นะครับ ประมาณสิบสามเดือนเพราะว่าเราปลูกประมาณสิงหาต้นเดือนสิงหานี่ก็ประมาณกลางเดือนตุลาเพิ่งจะได้สิบสามเดือนหน่อยๆนะครับ นี่ครับสภาพต้น แต่ที่ผ่านมาเราค้ำไม่ทันก็กิ่งหักไปเยอะ นะครับ แล้วก็ห่อไม่ทัน เดี๋ยวจะเริ่มเซตระบบใหม่นะครับ เริ่มแตกดอกมาใหม่แล้ว นี่ให้เพื่อนๆดูกิมจู แต่บางต้นก็มีไร้เมล็ดแซมมานะครับ นี่ฮะแต่ที่อยากให้เพื่อนๆดูก็คืออะไรครับ สังเกตว่าเรามองลายไหนก็ตรงนะครับ ระยะที่ท่านเห็นอยู่นี้ที่เราปลูกก็คือระยะ สองจุดห้า เมตรนะครับสองเมตรห้าสิบนะครับ แต่ปลูกเป็นแบบสลับฟันปลานี่ครับ มองลายไหนก็ตรง นะครับ ต้องมาดูของจริงนะครับ แล้วก็ แนว เราปลูกแบบนี้เราคำนวณนะครับ ไม่ใช่ว่าสองเมตรห้าสิบแล้วมาปลูกสลับฟันปลานะครับ เราคำนวณนี่ฮะ ระยะจากต้นนี้ มาแนว center ตรงถึงกลางเนี้ยมันจะไม่ใช่สองเมตรห้าสิบนะครับ ถ้าตามการคำนวณมันจะเหลือสองร้อย สองจุดหนึ่งหก เมตรนะครับสองร้อยสิบหกเซนจุดห้านะครับ ประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ยจะดูลายไหนก็ตรง ทำไมที่นี่เราปลูกอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เพราะว่า การทำเกษตรเนี่ยอนาคตอริยฟาร์มเรามองว่าพื้นที่ในการเพาะปลูกเนี่ยเราจะทำ concept ที่ว่าทำน้อยได้มาก หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า less less for more นะฮะก็คือทำน้อยได้มาก แต่สภาพการปัจจุบันเนี่ยของเราเกษตรกรไทยเรากลายเป็นว่าทำมากได้น้อยนะฮะคือ more for less นะครับ เลยเป็นที่มาว่าเราคำนวณแล้วการปลูก สามเหลี่ยมด้านเท่ามันดีกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสยังไงนะครับ การปลูกสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือว่าจำนวนต้นต่อไร่เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราปลูกแบบนี้ นะครับฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งถ้าปลูก ใน format หรือรูปแบบการปลูกแบบนี้ นะครับที่อริยฟาร์มหรือที่เราทำเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยถ้าระยะ สองจุดห้า ปลูกแบบ สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันจะได้สามร้อยยี่สิบสามต้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็แปลงฝรั่งที่ท่านเห็นอยู่นี่คือมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดต้นนะครับ แต่ก็ยังมีฟันหลออยู่ สี่ห้า ต้นจริงๆก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าประมาณนี้เดี๋ยวจะเอามาซ่อมอีกทีนะครับ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเย็นๆนะฮะ เพิ่งจะหมดฝนช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับแล้วก็ที่ท่านเห็นเยอะๆอยู่เนี่ยนะครับก็สารภาพว่าเราก็เป็นยังเป็นมือใหม่นะครับ แล้วเราห่อเสร็จเราเอาให้ให้ทีมงานคนงานห่อไม่เยอะ นะครับแล้วกิ่งมันลากพื้นน้ำท่วมน้ำขังเนี่ยมันก็เน่าแต่ว่าที่เน่าๆอย่างนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดก็คือว่าต่อไปเน่าเนี่ยเราก็เอาไปเป็นอาหารของที่นี่เราเลี้ยงหนอนแมลงวันลายนะครับฉะนั้นไม่มีคำว่าทิ้งนะครับและอนาคตเราก็จะทำน้ำฝรั่งอินทรีย์อร่อยๆให้เพื่อนๆได้ รับประทานกันนะครับ ให้ดูนะครับ และที่นี่ฝรั่งเราลูกใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ฮะ จะเก็บแล้วหวานกรอบ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่หวานมากบางต้นอาจจะมีจืดบ้างเดี๋ยวก็เพิ่งเร่งความหวานเมื่อเช้าเพิ่งราดน้ำ ไอ้น้ำหมักไปนะครับคิดว่าสองสามวันน่าจะเริ่มหวานนะฮะ นี่ก็คือมาอัปเดตบรรยากาศเย็นๆนะครับ แปลงฝรั่งอินทรีย์ที่อริยฟาร์มในแบรนด์ ดีฟุตรานะครับ by อริยฟาร์มนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนหน่อยนะครับนี่ครับดูนะครับลูกเบ้อเร่อครับเพื่อนๆลูกใหญ่มากลูกนี้ดูนะครับ นี่ครับดูนะครับ ใหญ่ใหญ่ไหมครับ นี่ครับเกือบกิโลนะลูกนี้ประมาณน่าจะหกเจ็ดขีดได้ นะครับ ให้ดู นะครับนี่คือแปลงฝรั่ง นี่ครับฝรั่งหนึ่งปี เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มห่อละ นี่ครับ เนี่ย ปัญหาคือเรายังห่อไม่ทันผิวก็จะยังลายอยู่นะครับ สรุปเนี่ยการทำฝรั่งเราเราพอรู้ทิศทางว่าทำให้รสชาติดีอินทรีย์หวานกรอบเราทำได้แล้วนะครับเหลือแต่เรื่องผิวอีกนิดหน่อยนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจและคอยติดตามหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ คงให้เพื่อนดูประมาณนี้ก่อนนะครับกับฝรั่งอินทรีย์กิมจู สายพันธุ์กิมจูที่อริยฟาร์ม นะครับ นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ